เนี่ย พ่อเฒ่ากำลัง
นี่มีแต่ลูกมันทางเทิง
เรียกปลาครับ <laughs> บ่แม่นมีแต่สังทองนะครับเรียกปลาได้นะครับ
ฮะ
<laughs> บ่แม่นสังทองก็เรียกปลาได้นะครับ เออ เพาะเรียกปลาแล้ว
นี่ลูกปลา
โอ้ครับ
นี่ลูกปลาเนี่ย
อันนี้ลูกมันลูกมันครับบ่อนี้
ที่นี่ทั้งแม่ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกัน
นี่ครับว้าวครับเบิ่งกว่าโอ้ย ลึกครับ โอ้ย
ชุบที่คัดชุบใหญ่เนี่ยออกเห็นบ่
ก็ตัวคักขนาดครับ
ชุบน้อยนี่
นี่ครับ
ที่เอาไว้ขึ้นสงกรานต์
พิลึกพิลึกครับ ปลาโอ้
ชุบน้อยจะเอาขึ้นสงกรานต์ชุบใหญ่นี่สิคัด
นี่ตัวใหญ่ครับ
เรียกไปรถบ่ฮัก
โอ้ยกำลังใหญ่รุ่นเลย
รุ่นใหญ่กับสองตัวโลปลาย
รุ่นใหญ่ก็มีครับนะครับ รุ่นใหญ่ก็มีรุ่นน้อยก็มีครับ
อืมมันลูกมันเดี๋ยวผสมขึ้นบ่
ก็สมบูรณ์ขนาดนี้ครับ
รุ่นใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ครับ
เอาน้ำสะอาดลงแล้วเอาน้ำสะอาดนี่ขึ้นไปหดสวน
อ๋อ อ๋อน้ำขี้มูลโอ้อันนี้เป็นลึกกว่าหมดครับ
ตัวนี้ลึกสี่เมตร สี่เมตรกว่า
อ๋อ อันนี้คันคูมัน
เอออันนี้คันครูเขาออกมาเฮ็ดซานผักไว้ตัวนั้นเป็นซานผักมันปลาขึ้นเล่น
ครับอันนี้ครับเป็นนี่เป็นชั้นอันนี้ลึกสี่เมตร
อืม
เฮ็ดคักขนาดนะครับ
สระอยู่โรงเรียนนั่นปลานอกมันหนาวเมื่อกี้นี่ของพระเฒ่าบ่ได้นอกเด้เพราะว่าหน้าฮ้อนอย่างที่น้ำบางๆนั่นน้ำมันสิฮ้อนเลยจ้ะ
สุดยอดฮะ เออ เพราะว่ามันตากแดดมันถึงแดดนะครับ
อืมมันถึงแดดแล้วน้ำมันฮ้อนแล้วทีนี้ มันถึงดินแล้วป่ามันหนาวคักๆมันก็ขึ้นไปอยู่เทิงพุ้น
อ๋อมันก็ขึ้นมันขึ้นมาผักข้างบน
อืม
อันนี้บ่อันนี้กระช่างยังครับนี่
ระบบ ไป
นี่ครับ
กระสังอันนี้ว่าสิลงปลาดุกเพราะในลง ว่าสิเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงนะกระสังเพราะน้ำเขาหมุนเวียนอยู่แล้วเด็กสะ
อ๋อ คักขนาด ครับเพราะว่าซัมเมอร์ดูดขึ้นพัดไปเรื่อยเลย
อืมมันจะน่าจะหมุนนี่
น้ำไอ้บาดาลบ่ครับ
อืมบาดาลเสมอบ่อเสมอดูดบาดาลดูดน้ำบาดาลลง
อ๋อ โอ้คักขนาดไปตาเล่นขนาดน้ำใสขนาด
น้ำมันจะหมุนเวียนคู่มือเขาดูดขึ้นเขาก็ปล่อยน้ำไม่ลงในระบบน้ำเป็นอย่างที่
นี่ครับสุดยอดนะครับ ทางนี้เพิ่นก็ปลูกผักกันจองครับ
ที่เสียบมาฟังเสียบมาเบิ่งเอาน้ำสะอาดลง
ผักกันจองใหญ่ นี่ครับพ่อเพิ่น ไม่เท่าเพิ่นอ๋อมันแต่พอเอา พอเราเอาเอาเสียบเข้าข้างล่างเลยบ่
บ่อต่อท่อพี่บาดาลอยู่ข้างบนสิ เอาวางท่อลงมาแล้วก็ปล่อยลง
อืม
เวลาเขาเก็บพักเก็บอย่างนี้เขาก็มัด
นี่ครับน้ำไหลนะครับ
อันนี้ระบบน้ำสะอาดน้ำบาดาลลงซะ
แสดงว่าน้ำหมุนเวียนตลอด
เออ
อ๋อ
ทีนี้ ทีนี้เวลาน้ำเขาปล่อยลงจากที่มันจะมีออกซิเจนน้ำในโตมันเด็ก
แม่นครับ
ทีนี้ป่ามันก็จะง่ายไว
ไม่บอกปลามันเล่นขนาดปลามันก็ดื้อขนาดอะไรบ้านี้
เออ
โดดดองดอง
ป่าง่ายไว ตัวนี้ก็เวลาเขาจากล้างพักล้างอย่างที่พักที่อย่างเขาล้างเนี่ยเขาก็โยนในป่า ทอดได้หมด
อืม อ๋อ ถอดใช้ประโยชน์ได้อีก
อ่า เพราะว่านั่งล้างพักล้างอย่างอยู่นี่มันเก็บผัก้ชี
โอ้ โอ คักขนาด
อันนี้มีหอย หอยก็มีหอยจูบหลาย
หอยจูบบ่ครับ
อืม
เนี่ยเพิ่นเลี้ยงหอยเลี้ยงอย่างมีควย
แล้วก็ลูกปลานิ้นนี่น้อยๆนี่
ควยขี้กระเดือนครับ หอยจูบหอยหยังเกษตร
ลูกปลานิ้น
ผสมผสานครับโอ้คักขนาด มีกินบ่ มีกินบ่ไปซื้อก็ได้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
รายได้จากนี้ประมาณมื้อละเฉลี่ยละมื้อละร้อยร้อยปลาย
อืม
บ่บ่นับป่านะ
บ่นับปลาขนาด
ถ้าเอาป่าขึ้นเมื่อใดก็คือได้หลายอยู่
มื้อละ ขายแต่ผักนี่ก็มื้อละร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
อ่าประมาณนี้
อืมมื้อละร้อยก็แทนที่เราสิเอาเงินร้อยไปซื้อผักเราบัดได้เงินร้อยมามันก็เป็นเท่าตัวเด้
เอาเอาพักนี่ไปขายอยู่ร้านนี่
ครับ
วันนี้อาหารการกินเขาจะกินกบเขาเอาจับกบไปอยากกินปลาเขาเอาปลาไป
อืม ครับ อยากกินกบเราก็จับกบอยากกินปลาก็จับปลาโอ้คักๆๆๆ
มีกุ้งมีอย่างถ้าเขาจะกินกุ้งเขาก็มาตึกเอา
ครับ
กุ้ง
โอ้สุดยอดขนาดครับ
กินปลาไหลก็มาใส่เอา
นี่ครับ คนเฮ็ดเกษตรผสมผสานตัวจริงเลยครับนี่ครับ ลงมือเฮ็ดจริงครับ
ระบบน้ำมันที่หมุนเวียนน้ำสะอาดมันลง
ครับ
วันนี้น้ำขี้ป่าน้ำอย่างนี้เขาก็ดูดขึ้นไปใส่พัก
อืมก็เป็นปุ๋ยอีก
เป็นปุ๋ยและน้ำปุ๋ยเราขึ้นไป
อืมใช้ใส่ตัวไหนจะดูดขึ้นตัวพวกเรานี่บ่
พูดซัมเมอร์อยู่ผม ดูดระว่างท่อลงมาเนี่ย
อ๋อ ผู้ป่าครับบ่อนอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นผักเลยครับบ่แม่นว่าขุดบ่ได้บ่ได้ขุดสี่เมตรอย่างเดียวคือขุดเป็นหม้องตื้นหม้องเลิกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
มีผักมีหยัง บ่แห้งเลยเนาะเพราะเราได้น้ำใช้ตลอดเนาะครับ
อ่าบ่บ่แห้งถ้าน้ำมันลดลงเขาก็ดูดใส่
อืม
คือรักษาน้ำระดับน้ำไว้
ครับ นี่ครับ อันนั้นก็เอาผ้าแยงเขียวอ้อมบ่พ่อ
อ่าพะแยงเขียวอ้อมไว้กันป่าออก
อ๋อบ่ให้ยามน้ำมันนั่นเนาะครับ
ถึงยามนะ
บัดยามนั้นเลยครับเป็นยามฝนเนี่ยครับยามฝนที่มันน้ำมาหลายๆ
น้ำฝนน้ำมาหลายเขาก็มีท่อระบายออกอยู่พู เขาใส่ท่อสี่นิ้วระบายออก
อ๋อ เฮ็ดท่อระบายออกข้างนอกอีกอืม
ออกไปใส่นาพู
ครับ
ลงใส่นา
อืมเนี่ย ยามน้ำก็เฮ็ดท่อระบายออก
มีกำลังนะมีกำลังก็ว่าจะขุดบ่อลงอีกก็สิเลี้ยงปลาข้อเลี้ยงแมงดาเลี้ยงปูได้เบิด
อืม
แต่ว่ากำลังมันบ่พอผู้เดียว
บ่ครับปลานิลอันนี้ปลาหยังเนี่ยพ่อเนี่ย
ปลานิลกับปลาเข็งปลานิลสองตัวโลกว่า
ปลาเค็งใหญ่บ่ครับปลาเค็งใหญ่บ่
อ่า
โอ้ปลาเค็ง
ปลาเข็งง่ายก็ประมาณสามสี่ตัวโลเดี๋ยวนี้
โอ้ปลาเค็งใหญ่ปลาเค็งเทศนะครับนี่ครับโอ้ปลา ปลามันก็สดชื่นเพราะว่ามันมีได้ออกซิเจนเนี่ยซะ
ว่าวันอาทิตย์สิเอาอ่วนลงแล้วก็สิดึงขึ้นปลาคัดตัวใหญ่มาขึ้นขายลูกมันก็ปล่อยต่อสิเอาขึ้นสงกรานต์
วันอาทิตย์บ่ครับ
อ่ามาเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวผมสิมาลงเอาปลาซอยซะ
เออตอนเช้าๆ
ครับ เออเดี๋ยวสิวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์เดี๋ยวสิเอา มาลง
ถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นยามพวกปลาซีพีอยู่แต่มันบ่ได้หมัน
เอาปลาซอยกับพ่อเพิ่น ครับ
เฮากันอย่างเดียวก็คือบ่ให้ปลาคอมันลง
อ๋อสมมุติว่าเราปล่อยแล้ว มันก็แพร่ลูกอยู่นั่นแหละ
อ่า
เราก็บ่ต้องลงหลายรอบ
ลงลงทีเดียว
แม่นบ่ครับ มันก็แพร่ลูกแพร่หยังอยู่นี่
อ่า
อ๋อ
ทีนี้เขาบ่ให้ปลาคอลงถ้าหาปลาคอลงปลาคอมันสิกินหมดปลาคอปลาบู่บ่ให้เอาลงเลย
ระวังแค่ปลาข้อ อ๋อ
วันนี้ตกแรงมานี่ก็สิกันแยงไว้ย่านป่าทางนอกเข้ามา
อ๋อ
กันไว้หมดเลย กันบ่ให้เข้า
แม่นนะครับ
บ่ให้ป่าทางนอก
แต่น้ำใสดีขนาดเนาะครับพ่อ
อืม
ครับน้ำใสขนาด
แต่น้ำมันหมุนเวียนอยู่ที่กูมือ
ครับ น้ำใสแห้งขนาดเขียวโอ้คือสิคักเย็นจ้อย
เรียกว่าสี่เมตรกูนี่
คักขนาด
วันนี้เอาไม้ไผ่ขึ้นแล้ววันนี้เขาก็เอาอวนลงแล้วก็ลากป่าเขาก็คัดตัวใหญ่ขึ้นมาใส่กระซังไว้ก็ขาย
ครับแม่นครับอืม ซัมเมอร์พ่อซื้ออะไรจากบาทครับ
ซัมเมอร์มันสี่พันกว่า
อืม
ถ้ามันถ้ามันถ้าเป็นสระใหญ่หันแนะนำให้ใช้โซลาร์เซลล์
แม่นครับ
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์บ่ได้แพงนิ้วเดียวก็ได้นิ้วเดียวจุ่มลงบ่อบาดาลน้ำซักบาดาลแล้ว
มาจัง ครับ
มีแดดจังซี่มันก็ออกตลอดคันสระเฮาใหญ่ได้
น้ำไหลไฟมาเลย
อืม แล้วบัดนี้เฮาก็จังใช้ไฟฟ้ามาดูด
ครับ นี่ครับ โอ้คักขนาดครับ ระบบน้ำก็ประทับใจแล้วครับ มีปูมี มีกบมีนะครับ อันนี้เป็นผักสวนครัวครับ ผักกิน บักหุ่งโอ้บักหุ่งอย่างนี้พ่อเฒ่า คือใบแบบนี้สิ
มันจะเป็นออกเป็นติ่งเป็นพวง มันเป็นใบแบบนี้มันออกมาเป็นติ่งเป็นพวงด้วยน้อยๆยาวๆน่ะ
ครับ อืมบักหุ่งกับพันธุ์อันนี้ อันนี้ก็ปุ๋ยพืชธรรมชาติเลยครับเนี่ย ใส่ในโคนต้นไม้เนี่ยครับ
อันนี้ก็บักหุ่งตัวนี้ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เอ่อเป็นพันธุ์ไอ้ดำเนินบักหุ่งไปตำขาย
อ๋อบักหุ่งดำเนิน
ร้านขายตำบักหุ่งอยู่แล้ว
ที่เขาตำแซ่บๆนะเนาะ
เออบักพริกบางอย่างก็ธรรมชาติ
นี่ครับบ่บ่ได้ใส่เคมีเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ใส่แต่น้อยๆในใส่เขาใส่ยาฆ่าเพลี้ยก่อนคือเดียวเท่านั้นก็จบที่เหลือก็
อืม ครับ
มีแต่ใส่มาธรรมชาติมันใส่
อันนี้อันนี้ผม ผมมาแบบแบบอันนี้ต้นยางนาเนาะครับ
ต้นยางเอามาปลูกไว้ต้นยางนา
อืม นี่นั่นแหละครับต้นยาง
เดี๋ยวขี้โมครับแกะนี่ได้ผสมกัน
อันนี้ นี่ คอกปุ๋ยเราครับ
อืม
สุดยอดอันนี้ เถียง โอ้คักขนาด
ตัวนี้เป็นแก้ตัวนี้เป็นขี้หมูซื้อมาตุนไว้ใช่ป่ะ
แก้บไอ้แก้บเขาขายได้ไหนครับอยู่นี่พ่อไปซื้อพ่อเราไปซื้อใส่
บ่เอามาแต่เฮือนพ่อพอดี
อ๋อ
อันนี้เพื่องอันนี้เอาไว้ใส่ปุก
หน้าดินมาครับ
เอาไว้ปุกหน้าดินตอนเขาปลูกผักแล้ว
แม่นอะไรครับ
อันนี้ปุ๋ยเขาเสียหญ้าเสียอย่างแล้วเขามาทิ่มอยู่นี่เขาก็เอาแกบลงใส่
เออ ครับ อืม
ต้นกล้วยลงใส่มันแห้งจังน้อยก็จูดพอจังน้อยมันพอมันไหม้
ครับ แม่นครับ
เขาก็ว่านปุ๋ยเคมีใส่ไว้น้ำมันมัก
อืม
เอาให้เม็ดก้าว่าเม็ดเม็ดหญ้าเม็ดหญ้ามันตายมันแล้วเขาก็เอาออกไปใส่
ครับ
มันแห้ง
อืม อันนี้ก็ปุ๋ยพืชสดมันก็ลกหญ้าลกหยางเอามาไว้นี่โอ้ลก
อืม
ปลูกเมื่อกี้นึกว่าฝนเมื่อกี้นั่นบ่ครับเนี่ย
อืม
นี่ครับยางนา
อันนี้กำลังสิลงหนาน
อันนี้ ลงพักยังครับอันนี้
พักนี่นี่ขึ้นค่ายนี่บัดเมื่อเอาเมื่อปลูกน้ำนี่มันหลาย
โอ้
กำลังแต่ง
เอาขึ้นช่าย
แต่งแปลงอันนี้ขึ้นค่ายแบบนี้แหละนี่ปลูกไว้
อ๋อครับ ครับอ๋อ
แล้วก็จะเก็บผักซีแบบนี้
นี่ครับแปลงผักชี
อืม
สุดยอดดีครับ
เป็น
ผู้เดียวบ่ครับพ่อพ่อเรานี่
ฮะ
เฮ็ดผู้เดียวบ่จินี่
เออ
โอ
<laughs> ที่แบบนี้น้ำผู้เดียว
้
กลางคืนตอนแรกกับเมื่อนี่ใกล้เดี๋ยวมื้อนี้บ่มี บ่มีไก่นี่มื้อนี้มื้ออื่นถึงสิได้นี่
อืม
นี่ไก่ตอนเช้าย่างไก่แล้วก็ออกมาสวน
ขยันขนาด
อยากกินอย่างก็ได้กินเอาแล้วเอานี่ขึ้นไปขายอยู่ร้าน
ครับ ปลูกเองขายเองปลอดสารพิษอีก
อืมปลูกเองขายเองปลอดสารพิษ
เพราะว่าพ่อเพิ่นมีร้านค้าอยู่นะครับ ขายผัก โอ้ มะกล้วยพันธุ์หยังนี่ครับ
กล้วยน้ำว้าเฮานี่แหละแต่พันหยังแต่มันหน่วยมันงามเอามาปลูกบ่แม่นเมิดมีอยู่สิบกว่าเครือ
นะครับ หน่วยใหญ่ขนาด โอ้
ห้องอันนี้ก็ปลูกไว้เออโต
พื้นที่ก็ผู้ดีเนาะครับผู้ดีเฮ็ดผู้เดียวเนาะครับ
เออว่าจะเฮ็ดผู้เดียวต้นนี้ก็ยังบ่ทันมันปลูกยังบ่หมดไผ
แม่นครับมัน ไผว่าไอ้ไผว่ามีไอ้ โอ้คนเก่งได้คนเฮ็ดสองสามไร่สี่ห้าไร่ได้เนาะครับเกษตรผสมผสาน
เออถือว่าเก่ง
มันผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวนี่บ่มีเวลามัน
เนี่ย
มันเป็นรายได้เสริมเฮา
ครับ โอ้
ว่าร้านค้าปล่อยให้ ไม่เท่ากับหลานเฮ็ดนะกับลูก
แม่ โอ้
ให้เขาบริหารกันเองนะเฮาก็มาเฮ็ดตัวนี้
ครับ โอ้สุดยอดครับอันนี้น้ำก็เดินท่อไว้
ตู้เย็นมาก็ อืม
บ่ต้องอันนั้นเลยฉีดเปิดปล่อยเลยครับ สวนพ่อเฒ่าเมิดโอ้คักขนาด โอ้บักกล้วยก็มีแต่หน่วยใหญ่ครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านี่แหละมันแพงเนี่ย
อืม ก็เอาเมื่อแล้วก็
วีวีละขายในนั่นผมเห็นวีละสามสิบฝุ่นเนาะ
จัก บ่อันแรกๆนี่อยู่นี่วีละสิบบาทสิบห้าบาท
แม่นบ่ครับ
คันเอาเมื่อบ่มสุกแล้วขายวีละสิบห้าบาทวีละสิบบาทแล้วแต่น้อยใหญ่
อืม
ช่วงนั้นก็ต้นมะปางต้นมะมี่
นี่ กล้วย อันนี้บ่ครับ
อ่ากล้วยเจ้าน้อยมันก็ขึ้นนะครับเปิดมันกินเพิ่น
อืม อันนี้บักฮุ่งหยังอันนี้ครับคือหน่วย
แต่ว่าหุ่งหยังพานพื้นบ้านเห็นต้นมันเอามาปลูก
งาม อืม ครับ โอ้สุดยอดดีครับอันนี้ผักหยังมาแล้ว
นี่มะเขือฮะอันนี้มะเขือเทศอันนี้ ปลูกไว้ใส่ตำมะฮุ่งปลูกใส่เองขายปลูกขายปลูกตำ
อืม
เดียวกันกับตัวนั้น
ครับโอ้คักขนาดครับมะเขือมีหมดบักบุ้งบักบุ้งโอ้ยครับคักขนาดครับ นะครับไผมัก
ผักชีกับมื้อนี้ก็ว่าสิเก็บจักโล
การเกษตรครับ
โลสองโล
เดี๋ยวผม ไปซัมเมอร์พ่อเป็นตัวไหนผมผมไปเบิ่งผมไปถามมานั่น เขาเพราะว่าไอ้ เก้าพันเพราะว่าโอ้ยคือแพงแท้วะ
บ่มันอยู่ที่ตัวนี้มันสี่พันกว่าบาท นิ้วครึ่ง
เริ่มต้นเก้าพันผมโอ้คือแพงแท้วะ
บ่จะไปเบิ่งตัวแพงมาเบิ่งน้ำร้านเขาของจีน
บอกครับร้านอันนี้ผมไป แพงแท้วะ
นี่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  ที่ที่ต่อไว้อย่างซี่เวลาเขาต้องการน้ำใส่ที่ใส่วาล์วไว้อันนี้เปิดปกตินี่มันขึ้นมาแล้วมันก็โค้งลงทุน
ครับ ระบบน้ำอันนี้จากอันนี้
เออบัดบัดนี้บัดนี้เขาอยากใส่น้ำตัวนี้
อันนี้ ในบาดาล
เออน้ำบาดาลเลยเสมออยู่ทางใต้ข้างล่าง
ห้านิ้ว จักนิ้วนะครับสี่นิ้ว จักนิ้วพอ
สี่นิ้ว
สี่นิ้วเนาะ อันนี้ใช้ตัวไอ้ตัวซัมเมอร์อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างผมเนาะครับ
เออข้างล่างเลยมันจะดันน้ำจากข้างล่างขึ้น
อันนี้ เชือกมัดซัมเมอร์ไว้อย่ามันตกมาครับเนี่ย
เออบ่มันอยู่น้ำนี้อยู่แล้วมัดท่วงซอยแหงมัน
อ๋อ อ๋อครับ
เอาเสื้อมัดเสมอไว้
ต่อแล้วก็นี่ ท่อเดินไป
คืออันนี้ถ้าถ้าเขาใส่ข้องอมันสิตัน
ครับ
เอาไปใส่แบบนี้
ค่าไฟเดี๋ยวพ่อเป็นอะไรครับ
ค่าไฟก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
อืมแต่รายได้มันก็เฉลี่ยแล้วตกประมาณ
อืม ก็คุ้มไว้ง่าย
สามพัน
อืม
วันนี้เขาอยากได้ใส่น้ำตัวนี้เขาก็มาใส่วาล์วตัวนี้เขาอยากใส่น้ำสะอาดเขาก็รีดตัวนี้ลงนี่
ครับ
นั่นเองเขาก็ได้ใส่น้ำสะอาด
อืมแม่นครับ
เอาไปใส่ถังไว้ มันจะใส่ประโยชน์มันทำบ่แม่นเขาจะปล่อยลงสระเลย
นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็อันนี้ก็ออกมาจากท่อนึงอีกท่อนึงอันนี้ก็ท่อนึงก็ไปพุ่นแล้วเนาะครับเนี่ย
เออบัดนี้เขาออกมาจากน้ำบาดาลนี่แหละ
อืม ครับ
แต่เขามาแยกเอาบัดนี้เขาย่าใส่แล้วเขาก็เปิดตัวนี้ให้มันลงสระอย่างเดียวเขาก็ปิด
อ๋อมันแยกเอา อ๋อครับ
เขาจะใส่น้ำสะอาดอันนี้โอ้โทษ
แม่นครับ ผมมีผักอันนั้นอยู่ในเม็ดผักกางจองน้อยอยู่ได้ครับครับ
บ่
ว่านมันสิขึ้นอยู่บ่นี่
เออขึ้นขึ้นทว่าทางโน้นนั่นสิ
นี่นี่นี่ว่านครับว่านทางไอ้ทางไอ้
ทางริมริมเออขึ้นอันนี้การจองใหญ่เม็ดบูดเดียวปีหน้าก็ขึ้นเต็มเขาก็สนุกเก็บขายเก็บกิน
ทางริมนะครับ ผักกระจองน้อย ครับ ครับ เออ
นี่ถึงเวลาจังหน่อยถึงเวลาเกลือป่า
คักขนาด ครับ อุ้ยคัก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 ครับ สุดยอดอีหลีครับ
เอาเบิกส้มไปก่อนเดี๋ยวเอาพักกันแล้วออกบ่งแล้วก็สิเปิดเปิดน้ำแล้วก็สิเก็บผักชี
ครับ นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับอุ้ยพอประเทศคักอีหลีครับ เบิ่งปลาครับ โยเยะโยเยะปลาลายขนาดครับ ปลาตัว ประทับใจขนาดเลยครับนี่ครับไผมักเกษตรครับ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับนี่ครับ อ้าว หล่นละนี่ครับมีทุกอย่างครับ นี่ครับฝากติดตามด้วยครับ ช่องเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับ วันนี้ผมก็ไปเก็บผักซอยพ่อเฒ่าเพิ่นก่อนครับ โอเคครับบ๊ายบาย